วันนี้ป้าจะทำหมูสามชั้น ผัดพริกสด ป้าใช้หมูอยู่ สามร้อยห้าสิบ กรัม ป้าใส่กะหล่ำปี ปนกับคะน้า นิดหน่อย แล้วก็เครื่องปรุงป้าเครื่องแกงป้ามี กระเทียมสามกลีบ นี่พริกสดนะ พริกชี้ฟ้าสดกับเขียวแดง ปนพริกขี้หนูด้วยนิดหน่อย แล้วก็ นี่พริก โรยพริกโรยหน้า เอาสีเอาสีสัน เครื่องปรุงมี ซอสหอย ซอสหอย หนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมหนึ่งหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนครึ่งช้อนชา เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ เดี๋ยวป้าจะจี่หมูกับกระทะก่อนนะ ให้เขาความมันเขาออกไปมาก จี่หน่อยจะไม่ต้องกินมันเยอะ เอาน้ำมันจากหมูนี่แหละผัดพริก ค่อยๆจี่ไปแกนเย็นเดี๋ยวน้ำมันออกแล้วเราค่อยเอามาผัด กระเทียม เราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปไง กินน้ำมันมากๆก็ไม่ไหวเนาะ น้ำมันเขาเริ่มออกแล้ว แต่ป้าอยากให้เขาเหลืองสักหน่อยไง ไม่ได้ดูน่าทานเนาะ ว่าหมูสามชั้นขาว ขาวไปมันดูไม่น่าทาน เอาเหลืองๆสักนิดนึง ไล่น้ำมันออก และน้ำมันออกแล้วป้าจะ ใส่ กระเทียมลงนะ ใส่กระเทียมจ้ะ เตรียมผัดกับหมู ก็จะตักหมูไว้ก่อนนะ ตักหมูขึ้นก่อนแล้วผัดกระเทียม เราจะได้ไม่ต้องเอาน้ำน้ำมันเติมลงไปไง เพราะว่าหมูเขามันอยู่แล้วถ้าเติมน้ำมันลงไปก็จะเยิ้มไป แล้วก็ กินไม่ไหวเนาะ มันไปก่อนเนาะ เอาแค่พอ ถุงจ้ะ ใส่หมูเด้อ หมูนี่มีมีเนื้อแดงของเขาด้วยนะนี่ ปนๆกันไป น้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ ใส่น้ำล้างโคกจ้า น้ำล้างโคกป้านะนี่ ใส่ลงไป ป้าจะขอเพิ่มน้ำอีกนิดนึง ว่าหมูแข็งเนาะหมูสามชั้นต้องเอาน้ำหน่อย ให้นิ่มเดี๋ยวใส่ผักเลยเนาะ เคี่ยวให้หมูนิ่มหน่อย ป้าชอบน้ำเพราะป้าจะคลุกข้าวกิน รอ รอเดือดแล้วใส่ผัก รอเดือดก่อน ใส่ผักแล้วจ้า กะหล่ำปีนี้ป้าใช้ครึ่งหัวนะ เป็นกะหล่ำปีตันไง เลยแลเยอะ ตอนหอยจ้ะ หอยเขาชอบติดเนาะ เราชอบต้องขูด ทอดหอย อิ้วขาว อิ้วขาว น้ำตาลจ้ะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ครัวป้าต้องมีน้ำตาลตัด เพราะป้าว่ากับข้าวรสจะแบบ ออกมากลมกล่อม บางบ้านเขาไม่กินน้ำตาลเลย แต่บ้านป้าต้องกินน้ำตาลหน่อย ผมบอกว่าครัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยจ้า เดี๋ยวขอชิมหน่อย มันจะเผ็ดนะดูนะเนี่ย ชิมก่อนนะ ว่าขาดอะไร ขอเติมนิดนึง เติมนิดนึงจ้ะ เติมน้ำปลาสักหน่อย น้ำปลาป้าน้ำปลาน้ำปลาใช้น้ำปลาแท้เลยไม่ค่อยเค็ม เติมนิดนึง อ่อนนิดเดียว พริกจ้ะ เดี๋ยวให้หมูเปื่อยสักนิด หมูยังแข็งอยู่เลย เสร็จแล้วจ้า ผัด หมูพริกสดป้า หมูสามชั้นพริกสดกะหล่ำปี ถ้าชอบถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ป้าก็จบคลิปแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า